สำหรับการสักยันต์ที่อาจารย์บอกนะถ้าผิดตำแหน่งเนี่ยต้องแยก2กรณีนะครับว่ายันต์ที่เราสักเป็นยันต์ประเภทไหนนะครับถ้าเป็นยันต์เกี่ยวกับพุทธคุณคุ้มภัยอะไรต่างๆเนี่ยถ้าผิดตำแหน่งนะครับอาจจะจากปกติเนี่ยจะสักซ้ายเราดันไปสักทางขวา อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องบอกว่าไม่เป็นไรแต่เขาเรียกว่ายันสายเสน่ห์ยันสายล่างอันนี้สำคัญปกติแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์ได้อธิบายยันสายเสน่ห์เนี่ยเขาจะให้สักในช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นหน้าขาก็ตามหรือนะครับแถวก้นกบก็ตามถ้าหากเราเอามาสักในตำแหน่งที่สูงอาจจะมองแล้วไม่สวยงามประการแรกก่อนนะจากการมองนะครับประการที่2เราจะไม่สามารถนะครับสักยันต์ที่มีพุทธคุณควบคู่กันไปได้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับอย่างเช่นถ้าหากเราจะเอาเพชรพญาธรสักไว้กลางหลังก็อาจ จะดูไม่เหมาะสมรวมไปถึงคาถาเสกอาจจะเป็นคาถาเกี่ยวกับด้านเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ถูกจริตกับทางสายพุทธคุณอาจจะเป็นยัน9ยอดก็ตามยัน5แถวก็ตามหรือยัน8ทิศก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนะครับหรือเป็นยันที่มีรูปร่างรูปลักษณ์เนี่ยเป็นสัตว์โดยปกติแล้วนะครับจะอยู่ในช่วงบั้นเอวเป็นหลักนะครับเป็นหลักสายเสน่ห์ก็จะอยู่ทางขานะครับทางขาเป็นหลักอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ดูให้ดีระลึกให้ดีนะครับว่าตำแหน่งที่วางเหมาะสมดีแล้วหรือไม่หรือตรงตามเขาเรียกว่าตรงตามหลักวิชาสำหรับการสักยันต์แล้วหรือไม่อันนี้ก็สำคัญครับ